ยายคองเอ้ยยายคอง ยายคอง ว้ายไปทางใดนอคือมิดคือมีแถววะ
ห้วยเสียงพ่อสาตัวนี่ ไปหยังล่ะพ่อ
โอ้ยยังมาเล่นนี่แล้วแม่มึงไปไสล่ะ
พูนเราไปบ้านน้ำหมานพุ่นว่าสิไปกินข้าวเที่ยงซุ่มกันว่าซั่น
เอาแม่นสันบ่
น้ำหมานไปตลาดเพิ่นก็เลยไปฝากเขาซื้อน้ำสไลด์แดงกับสบู่ยาไผ่ชิงหลิง 0856471234 นั่นมาแล้วก็ไปเอาตัว
ซื้อเป็นบ่ละน้ำสาลายแดงหั่นเขาเปลี่ยนใหม่ละได้ ไปเห็นขวดไม้ผัดสิตื่นคือบ่คืออันเก่าผัดสิว่าล่ะมันสีทองได้ขวดไม้หั่น
โอ้จังสั้นบ่
กล่องมันเป็นกล่องสีฟ้าแต่ว่าฝากล่องหั่นสีทองขวดมันก็เกี้ยห่มสีทองแต่ว่าฝามันน่ะสีขาวได้ล่ะนั่นละโตใหม่เพิ่มสมุนไพรเข้าไปอีก6ชนิดผลตัว ไปฮอดร้านเขาผัดสิซองซ้ายซองขวาเอากองเขียวไปทางใดผัดสิว่าได้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วบอกเล่าหน่อยเด้อ
ห่วยบอกจังไดแล้วเราไปละแม่ทายเลี้ยวตำบักหุ่งซุ่มแซวกันอยู่พุ่น
โอ้ยจังแม่นพากันดูกันมันคักเนาะแม่นพากันได้เงินละบ่เดี๋ยวนี้คือจังห่าวแท้
โอ้ยโฆษณาหัวกะเข่าตัวเต้นดองๆอยู่หั่นข่อยละอยากหัวคือหยังนี่แม่
โอ้โฆษณาเข้าพุ่นน่ะคือแน่นอนแท้วะ
เพิ่นก็สิมีความหวังตัวเพิ่นจะไปหากันบ่แม่นไลฟ์สดบางอย่างนี่บ่บ่เห็นติ
เออเห็นแต่คลิปอีหมันน่ะแล้วมาเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยจ้ามาเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยจ้าอยู่หั่น
เราก็อยู่นำกันหั่นตัวล่ะสิแม่นอีแม่หั่นล่ะถือกล้อง
โอ้ยพากันเฮ็ดจังซี่ก็ได้ติดโฆษณาย้อนเนาะเอิ้นไทยพี่น้องกินข้าวเว้ยม่วนคักกินข้าวนำกันได้จ้ามีแกงหน่อไม้มีตำบักฮงมาเด้อพี่น้องอยู่หั่นเอิ้นไทยพี่น้องกินข้าวแล้วเว้าม่วนม่วนบ่เอิ้นผัวเจ้าของหั่นนะคือขี้นี่ มาแม่บักอันนั้นมาหากินข้าวแม่ บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่คือนางเฮ็ดเซเวอยู่หั่นมาแม่
โอ้ยจะแม่นเว้าไปทั่วทีปเนาะ
เอ้าอีหลีนี่แหล้วกูบ่กดไลค์กูบ่คอมเมนต์ให้จักเทื่อกูสร้างอีหมานมันเว้าบ่แซ่บ
โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้จะแม่นสอนคือเนาะเขาเฮ็ดจังไดก็ฮู้จักเบิดจะแม่นซ่อมคักซ่อมแหน่คันว่าอีแม่ก็เว้าให้เลา
บ่เว้าจังได้กูไปลงกดติดตามพวกนี้ล่ะเด้ ขึ้นอยู่เบิดมือผู้ละ3คลิปยังบ่คำอยู่ เว้ามากูละซังคันสิเศร้ากดติดตามก็ย่านผิดกฎกรรมของกู
ว้ายมาเฮาได้เฮาดีแท้เดี๋ยวนี้เจ้าของหมาไปทางใดเอิ้นเอามันไปแน่ เฮ้เฮ้เฮ้ย
เข้ามาโลดเข้ามาโลดมันบ่กัดดอก
ห่วยบ่กัดจังได๋มันยิงแขวใส่กูอยู่นี่บ่เสือหัวหามได้หมาเว้ยไป
โอ้ยหนอนี่แบบบักโคละ
เฮ้
ไม่หยังล่ะอ้าย
เอาบักถั่วมาส่ง
โอ้สันดอกติไสล่ะ
นี่เด้อยู่ในถุงนี่เอา
โอ้ คือมีแต่หน่วยงามๆแท้ปัดโทปัดโท
เป็นไดเป็นไดกรอบหวานดีได้หั่นบุญมาฟาดโกบุญมาบิ๊กปอดไม่ใช่ได้ขาดจักเทื่อสนอ้ายหั่น0856471234เกษตรกรมักคือหยังนี่ตัวเขียวดกงามซาใจอยากเทใส่องค์ให้เมียอาบน้ำพุ่นแล้วเผื่อมันงามคือผักคือมีนี่หวะ
โอ้ยจะเป็นเบาคือเนาะ ขายดีอยู่บ่มื้อนี่
ตั้งแต่เช้ามานี่ก็พอได้อยู่บ่แม่นสิ20 30มัดแล้วบ่
วังเที่ยงหันข้อยเห็นอยู่คุ้มเทิงผุนพี่นางบ่แม่นเอาบักทั่วไปส่งคือกันนี่บ่
สิแม่นหั่นละ
จะแม่นขยันเนาะซุมเจ้าผัวไปทางหนึ่งเมียไปทางหนึ่ง
โอ้ยเฮ็ดไปซั่นละแนวเฮามันหาเช้ากินค่ำบ่เฮ็ดกะจักสิมีเงินมาแต่ไส
โอ้จะแม่นหาอยู่หากินเก่งเนาะ
โอ้ยคันเว้าถึงเรื่องนี่สุเมียอ้ายบ่ได้ดอก
พี่นางหั่นน่ะ
เห็นว่าอ้ายลุกแต่เช้ามันลุกแต่ก่อนอ้ายได้ตี 2ตี 3พุ่นมื้อใดก็ได้
ป๊าดปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้ลุกมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่บ่
บ่แล้วหาแนวสิแตกในตู้เย็นหั่นแล้ว
ขยันเนาะโอ้ย ลุกมาหาแนวสิแตก
มื้อใดก็กวักคากกวักคากอยู่หน้าตู้เย็นเพิ่น กินอยู่พ่อปานนั้นเบิดมื้อเบิดเว้นคิดเบิ่งเอาโลดเอาตื่นเช้ามาก็หาซื้อแนวกิน สวยมากก็ซาไข่มุก บ่ายก็สิเป็นผลไม้สุกหมักทุเรียน บ่ได้แนวกินแซ่บๆมันฮู้เบิดหากินเก่งบ่มึงว่า
โอ้ยเขาบ่ได้หมายความว่าจังซั่น ขยันทำมาหากินหาเงินหาทองสร้างเนื้อสร้างโตหั่นแหมบ่แม่นขยันหาแนวสิแตกได้อเดี๋ยวนี้
จักแล้วบ่เรื่องหากินเก่งหวาคันแม่นเรื่องนั้นสุเมียอ้ายบ่ได้ดอก
โอ้ย อีพ่อเจ้ากินข้าวแล้วบ่
ว้ายยังอยู่หั่นแล้วบ่ทันอยากดอก
เอ้าเมื่อกี้นี่เจ้าไปตลาดเจ้าถือหยังมาแหน่สั่นคือหลายอยู่บ่แม่นแนวกินบ่
โอ้ยก็ได้บุญมาฟาดโกกับบุญมามีฟอดสิเอาไปฉีดเข่านี่ ว่าสิโทรไปสั่งอยู่0856471234หั่นเจ้าของพอได้ไปธุระนำก็เลยแวะซื้อเอาซะ
แนวอยากแนวกินบ่อึดก็บ่ซื้อมานำเนาะได้ไปตลาดแล้วก็ได้เจ้าสิกินหยังล่ะบาดนี้เอ้า
มามามามึงออกมา มา
โอ้ยคนถามก็บ่ปากเนาะ
ถือแกแม่ถือแกแม่ หมุนแม่นๆเด้อคนสวยเด้อ
อีพ่อ อีพ่อเจ้าสิกินข้าวกับหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยอย่าเฝ้ามาถามห่วยคนกำลังลุ้นอยู่นี่ไปซื้อสองหามาปนลวกผักแล้วก็แล้วตัว
เนาะฮึ ไปซื้อ25มาป่นกับลวกผัก
เออว้า น่ะเห็นบ่ จักหยังเป็นหยังดอกบาดนี่สิไปไสก็ไปแน่นะ อย่ามากวนแหมยามคนรุ่นเลขนั่น โอ้ สิซื้อหยังก็ซื้อโลดไป ก็สั่นก็ไปซื้อปลาทูหันมาป่นเอา52มาทอดจัก 2-3 หน่วยก็แล้วตัวเขาแรงซื่อๆว้า น่ะเห็นบ่ จักหยังเป็นหยังดอกบาด
เท้าเท้า
เออไม่หยังอยู่นี่
มาแม่มากินข้าวนี่
เออแล้วพอดี
เฝ้ามาหาลงเลยนี่มามามานั่งมานั่ง
โอ้ยมีหยังกินแน่ล่ะ
ก็มีปิ้งปลาหมกปลาเท่านี้แล้ว
โอ้ยหอดยามป่าลงก็มีแต่ป่าเนาะ
เออหมกบะซิวนี่แหละมันจังแซ่บใส่ผักอีตู้หลายๆบักพริกหน่วยนี่โอ้ยแซ่บหลาย มื้อเช้านี่ค่อยออกไปนาข้าวเฮาละเขียวงามดีดีเนาะปีนี้เป็นแต่ได้ข้าวได้น้ำอยู่มันก็ก่อใหญ่คุ้มหญ้าได้พร้อมแหม
กันเฮาดำแล้วล่ะฟ้าวสีดบุญมาฟาดโกเด้เขามันสิใหญ่ไว้หญ้าจังขึ้นบ่ทัน
โอ้จังสันบ่
แม่น0856471234หั่นน้ำบุญมาพันดวงเขามาส่งฮอดบ้านหมดตัว
สมพ่อมันใหญ่ไว้เนาะเขียวเขียว
กินข้าวกับอีหยังพ่อเล่
อิหยังก่อกุหลาบ
กินข้าวกับอีหยัง
กินข้าวกับพี่นี่ละ
มามาว้าย กินข้าวกับอีนี้
เออ
ว้าย โอ้ยเท่าหา
เอาก็แม่นตัว
เขาถามว่ากินข้าวกับอีหยัง
ก็กินข้าวกับพี่นี่มันก็ถือตัวก็มึงหั่นแหม
เว้ย
เสียกูกินกับพี่ใดสั่น
โอ้ยเนาะสองคนนี่เนาะ
มึงมาแต่ไสกุหลาบ
มาแต่ตลาดพู้นแล้วแม่
มาแม่มากินข้าว
เอาถามเบิ่งซื่อๆดอก
หึ
จะเป็นว่าเป็นตาสั่งเนาะเท่าหา เขาถามว่ากินข้าวกับหยังแนวกินหั่นบ่เข้าใจบ่
โอ้ ก็กินกับหมกป่านี่เด้
คือบ่บอกเขาสั่นหุย
เอา
ห่วยมาแต่ไสเดี๋ยวนี้ไอ้เสียงดุ
มาแต่ตลาดพู้นแหล้ว ไปหาซื้อแนวกิน
ไม่ได้ทุงหยังละมาหั่น
โอ้ อันนี้ก็น้ำสาลายแดง อันนี้ก็ยาสีฟันแอตตาแซน ได้เข้าไปตลาดก็เลยแวะซื้ออยู่ศูนย์เลย คันสิโทรไปก็ได้อยู่ 0856471234 เขาก็มาส่งฮอดบ้านพู้นละ
โอ้ใส่สันแนวกินคือว่าไปตลาด
โอ้ย จักสิเอาหยังเว้ย เลือกบ่ถูก
ห่วยอยากหยังก็ซื้อเอาตัวมันสิยากหยัง
อันกูน่ะมันบ่มีปัญหาดอก เมียกูนี่ติ
เอาแล้วเป็นอีหยัง
มันบอกว่าซื้อหยังก็ซื้อมาโลด กินหยังก็ได้ว่าซั่น
หันตัวมันดีแหมเฮาอยากกินหยังเฮาอยากซื้อหยังก็ซื้อมันโลดล่ะเนาะ
โอ้ย คนบ่มีเมียเนาะสู มันก็เว้าได้หั่นแหล้ว มึงฮู้บ่ เดี๋ยวกูสิเว้าให้ฟัง
ว่าหยังล่ะอ้าย
กูถามว่ากินลาบบ่
เออ
มันก็ว่ามื้อวานนี่ก็กินและเด้ คือสิกินหยังดูแท้ว่าซั่น
โอ้
กูก็เลยถามอีกว่าก็สั่นกินหมูกระทะบ่
เออ แล้วเพิ่นว่าจั่งใดล่ะบาดนี้
บ่ย่านอ้วน
เอ้า
กูก็เลยถามอีกว่ากินข้าวมันไก่บ่มันก็ว่าหุ้ยกินดูแล้วบ่อยากเอานั้นมันง่ายๆหั่นนะเพิ่นว่า กูก็เลยว่าเอาก๋วยเตี๋ยวบ่สั่นง่ายๆอยากกินข้าวบ่ได้อยากกินเส้นพะนะ
แล้วเพิ่นว่าจั่งใดล่ะ เว้ย
ก็สั่นผัดกะเพราบ่กูว่า หุ้ยคือได้ซ้ำนี่หวะเพิ่นว่า ก็สั่นก็เอาปลาดุกอยู่หลังบ้านมาป่นหั่นเด้ หุ้ยขี้ข้านเฮ็ดซื้อมาโลดซื้อมาโลดกินหยังก็ได้เอาง่ายๆแล้วมึงสิให้กูซื้อหยังเอา
ฮึ
เข้าไปฮอดตลาดกูโทรไปถามว่ากินตำบักหุ่งปิ้งไก่บ่ มันว่าจังไดมึงฮู้บ่
ว่าใด
บ่เบื่อแล้วกินดูดูอันนี้ก็ได้
ฮึ
เมื่อตัวจักสิเอาหยังเว้ย
เลาสิบ่ด่าเจ้าบ่บ่มีแนวกินไปให้เลาหั่น
ก็อย่าหัวมันติกูกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วล่ะเด้แล้วแต่มันสิหากินเอาหั่นแล้ว
เอา
ไปก่อนไปก่อน
โอ้ผู้หญิงนี่ก็เข้าใจยากเนาะ
ว้ายมาแต่กรุงเทพมื้อใดน้อยายจง
มาฮอดมื้อเช้านี่พ่อใหญ่สา เมื่อยแอ้แหล่ขี่รถแหม โอ้ย มันละบ่คือแต่กี้เว้ย
เออก็ธรรมดาแล้วเฒ่าแก่มาล่ะแล้วเจ้าลงไปหยังล่ะกรุงเทพหั่น
จะไปยามลูกยามหลานนี่ละ
โอ้ไปเล่นนำเขาซื่อๆดอกว่าติ
เออ เจ้าของก็ไปธุระเลยแวะไปนอนนำเขา มันจังบ่ได้เช่าโรงแรม เออข้อยสิเว้าอันนึงให้ฟังพ่อใหญ่สา อันอยู่กรุงเทพนั่นเขาเจ้าก็ฟังวิทยุดีเด้เนาะคลื่นบุญมาพันดวงนั่นแหมสปอร์ตพ่อใหญ่ฮีโน่ละแซวแซวอยู่ โฆษณาขายน้ำสลายแดง สบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงยาสีฟันแอตตาแซนนั่นเขาเจ้าก็ฟังดีกันยังวะ
โอ้ยคลื่นเรดิโอมันก็มีทั่วประเทศเนาะ อยู่ภาคกลางตัวแห่งหลาย
โอ้ จังสั้นดอกติ ข่อยหมุนขึ้นไปพ้อนั่นเห็นแต่สั่งสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงยาสีฟันแอตตาแซนกันอยู่ 0856471234 นั่น ห้วย มาฮอดกรุงเทพพี่ก็มีหมู่อยู่ตัวข่อยว่า เปิดวิทยุขึ้นก็บ่เงียบเหงานี่ล่ะพ่อใหญ่สา
มันก็มีคู่หม่องเนาะแถวปทุมมันเขาก็ฟังลุงทีสมุทรปราการกับเบ้าเขากำคนอีสานหลายคือหยังนี่ตัวโรงงานแถวนั้น
เออนั่นละข่อยไปแถวสมุทรปราการนั่นละห้องแถวห้องพักรอนั่นข่อยไปพักก็เงียบดีเด้ แต่ว่าห้องลูกข่อยนั่นจักไปติดกับห้องผู้ใดบุยามมันคืนมาเด็กน้อยไห้แซวแซวอยู่
เออเขาเจ้าไปเฮ็ดงานเขาเจ้าก็เอาลูกไปอยู่นำ บางคนก็ใหญ่อยู่พุ่นตัว
บางมื้อนั่นก็ไห้ดีดีอยู่ข้างกันนั่นก็ได้ จนบ่ได้หลับได้นอนแหม อันผู้แม่นั่นก็กล่อมลูกนอนอยู่เบิดคืนน่ะโลด เอเอ เอเออยู่หั่น มันไห้โดนปานนั้นก็บ่พามันไปหาหมอ ถ้าเทื่อมันเจ็บท้องเจ็บไส้หมู่นั่น ห่วย เอาไปเอามาโลดบ่ได้อยู่ได้นอนแล้ว คนข้างห้อง ห้องฟากกันไปนั่นเขาก็ย้ายหนีไปอยู่หม่องใหม่แล้วเด้
ให้กะซ่างมันแล้วเด็กน้อยเนาะ ก็ธรรมดาตั๊ว อดเอาแล้วก็แล้วดอก จักหน่อยมันใหญ่มันก็เซาไห้แล้ว ฮู้จักความล่ะเด้
เออ ก็แม่นอยู่หั่นละ ธรรมดาเด็กน้อยมันใหญ่แล้วมันก็เซาไห้เซายาก แต่ว่าห้องอันที่เด็กน้อยไห้ซุมื้อซุมื้อนั่น มันบ่มีคนอยู่แหม
ก็อย่ามันละ ว้า ห้องที่เด็กน้อยไห้น่ะมันบ่มีคนอยู่
เออ มันเป็นห้องว่างซั่นเด้
ว้าย
มันเป็นห้องว่าง เขาจนได้เอาไม้ตีคัดประตูไว้แหม
ว้าย
ทางหลังก็เป็นกกไทรใหญ่ ฮั้วก็ผุพังเบิดแล้ว ข่อยละงึดอยู่ ลูกข่อยมันคือพากันอยู่ได้ ก็ยังว่า สิแม่นมันเมาตั๊วมันจั่งนอนหลับ เลิกงานมาแล้วก็พากันมาแก้ซะก่อน มาฮอดห้องก็สิมิดจัดตั๊วหลับ ผู้ข่อยบ่ได้แก้นำเขานี่แหล้ว มันได้ยินซุมื้อ โว้ย ข่อยก็บ่อยู่แล้ว
บ่ได้มาตลาดนัดโดน ของก็จะแม่นหลายเนาะ เออ พอเบิ่งอยู่เด้ล่ะ เบิ่งในพุ้น ซุมเสื้อผ้า ซุมเกิบใหม่ เกิบเก่ามือสองก็มี โอ้ อันนั้นอิหยังอันนั้น มีฮอดร้านเคสโทรศัพท์
เสื้อผ้าเจ้าก็เก่าละเด้ พอซื้อใหม่ได้ละล่ะข่อยว่า ไปหาเลือกเอาโลดเจ้า
เออ ว่าจั่งซั้นแหน่แม่ ปะๆ กะซั้นไปทางพุ้นปะ นี่ๆ เข้าเบิ่งร้านนี่
เอ้า อยากได้ตัวใดก็เลือกเอาโลดเด้อ ตามใจเจ้าโลด
นี่ตัวนี้งามเด้ข่อยว่า เออ เจ้าว่าคือข่อยบ่
ไสล่ะ ดำๆ ต้นๆ นี่บ่ อุ้ย หาตัวใหม่ซะข่อยว่า บ่งามเว้ย
เอา กะซั้นสีกรมนี่เป็นจั่งใด ได้บ่
โอ้ย สีผู้เฒ่าเอามาเฮ็ดหยัง เลือกตัวงามๆ กว่านี้แหน่ ตัวสีดำบางอย่างนี่งามกว่าอีก ตัวบักใหญ่หนึ่ง เจ้าใส่สิบ่เฮ็ดตามยามอยู่บ่ เฮ้ย
เอา แล้วเจ้าสิให้ข่อยเอาแบบใดซั้น
ก็ยังว่าตามใจเจ้า เจ้าก็เลือกโลดแหล้ว เจ้าใส่เนาะ
เออ ห้วย นี่เด้ตัวหนึ่ง สีเทา อู้ ได้การเลย ใส่ไปธุระไปการไปงาน ภูมิฐานดีเด้ คือบ่เจ้าว่า
โอ้ย เจ้าสิไปวัดบ่ เจ้าคือสิเอาสีนั้น เห็นอยู่บ่ ซุมมักกะทายก ซุมผู้ใหญ่บ้านหั้นนะ ก็มีแต่สีนี่แหล้ว ลายจั่งซี้ล่ะ หาเอาใหม่ ซุมตัวงามๆ นี่มีหลายอยู่
ห่วย สิได้ใส่บ่นี่ สีดำตัวนี้เด้เฒ่า
ขี้ร้าย
ตัวลาย
คือผู้เฒ่า
ๆ สีเทาเด้ซั้น
ปานผู้ใหญ่บ้าน
สีน้ำตาล
ว่าเป็นกะเทย
เขียวใบเตย
มันเชยโพด
โอ้ย มันก็บ่ได้ใส่จักเทื่อแล้วส่งหั่น เอาจังใดเอา
ก็ยังว่าตามใจเจ้าก็ยังว่า
ตามใจกูจังได้ขัดอยู่แวะแวะอยู่ ไปไปไปบ่เอาหัวหามันละสิได้ไปแวะศูนย์น้ำสาลายแดงซื้อบุญมาฟาดโกอยู่นี่มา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 
เอาอย่าเฝ้าไปยังบ่ได้อยู่แหมส่งแหม
กูสิเหน็บผากกระเตี้ยวเอาดอก
ไอ้เสี่ยงดูข่อยเอิ้นเจ้าไปใส่บาตรนำวังหันเจ้าคือบ่ออกไปเฮ็ดอีหยังอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ยคนก็บ่ทันได้ล้างหน้าล้างตาอยู่เนาะสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงยาสีฟันแอตตาแซนก็จักอยู่ไสดอกใส่แล้วบ่เก็บหม่องเก่าเว้ย
ข่อยซื้อมาให้ใหม่ละเด้ วางอยู่หลังตู้เย็นหั่นแหมเขาก็เอามาส่งเมื่อวานนี่เด้ยามมื้อแลงหั่นเจ้าตัวบอกให้โทรสั่ง0856471234หั่นจังได๋จังว่าหาบ่เห็นบัดนี้
จักแล้วไปซองเบิ่งอยู่ห้องน้ำ 2-3 เทื่อก็บ่มีเว้ยคันว่าได้มาแล้วก็บ่บอกกันแหมบ่เป็นหยังดอกมื้ออื่นจังใส่ก็ได้
มื้ออื่นจังไดมื้อนี้มันวันพระเนาะเขาก็ใส่บาตรทำบุญมื้อจังซี่ตัวเจ้าอย่าไปพัดวันประกันพรุ่งแหมทำบุญหั่นมีโอกาสให้ฟ้าวเฮ็ดแหมคันข่อยตายไปข่อยสิได้กินหยังสั่นคันบ่เฮ็ดไว้
ห่วยอันนั้นก็บุญไผบุญมันแล้วเนาะไผเฮ็ดหยังไว้ก็ได้กินอันนั้นแล้ว
เว้าก็เว้าเด้อคันเจ้าตายไปข่อยก็สิใส่บาตรทำบุญทำทานไปให้เจ้าคือเก่าเจ้าอย่ามาว่าผู้ใดเฮ็ดอันใดได้กินอันนั้น บาดนี้คันข่อยตายได้บัดนี้เอาขี้คร้านจังซี่ข่อยสิได้กินหยังล่ะ
โอ้ยหนอปอบมึงเอ้ยเนาะแต่ยังบ่ตายกูหามาให้อยากให้กินก็เมื่อยบ่แห้งแล้วตายไปยังสิทากินน้ำกูอีกอยู่ติ
นั่นแล้ว คันข่อยตายไปข่อยยังสิทากินน้ำเจ้าอีกอยู่ติ
เออกูละเมื่อยเลยได้เฮ็ดนะมึงนี่
โว้ยฮะ
ซาดนี่มึงอยากกินหยังมึงก็เฮ็ดไว้ตัวจะมันยากหยังกูแท้โทรศัพท์หมู่นั่นก็เอาไปทานตายไปแล้วมันบ่มีแนวเล่นเลี้ยวเด้พูนไปพี่น้องพี่น้องอยู่พุ่น มันยากซะแต่ละมื้อ
เฮ้ยตั้งเด้
ไอ้เปา ไอ้เปา
เอ้าผู้ใดล่ะนวลติ
แม่น
มาหยังล่ะน้องล่ะ
ว่าสิมาถามเบิ่งนี่แหล้วมื้ออื่นว่างอยู่บ่อีพ่อเลาสิจ้างไปตัดใบข้าวอยู่นานั่นไปอยู่บ่
ห่วยไปตัวเนาะยังบ่มีเงินใช้อยู่แหมเออคันมันทางยอดขึ้นจักหน่อยหั่นเอาบุญมาฟาดโกบุญมามิกฟอดไปสีดเด้อ0856471234หั่นทางขึ้นไวคือหยังนี่ตัว
เลาก็ว่าจั่งซั้นล่ะอันแม่นใช้เบอร์ใดก่อซุมื้อนี้
มันก็เบอร์เก่านี่แหล้วเป็นหยัง
จะแม่นติดต่อยากคักโทรหาเป็น10กว่าสายก็บ่มีผู้ใดรับจักเทื่อ
ห่วยจักแล้วเห็นเบอร์แปลกอ้ายก็บ่อยากรับโลดเด้
รู้จักเมมไว้แหน่แม้เว้ยเป็นหยังเดี๋ยวนี้คือบ่อยากรับเบอร์แปลกเผื่อคนอื่นเขามีธุระธุรังเขาเอาเบอร์ผู้อื่นโทรมานั่นเดะ
โอ้ยจักละโทรมายามใดก็มีแต่ซุ่มถามแต่เรื่องเงินเว้ย
แม่นผู้ใดเดี๋ยวนี้คือสิโทรมาแต่แนวเดียวแท้
โอ้ยก็หมู่เจ้าของนี่ล่ะ10 ปี4 ชาติบ่พ้อหน้ากันจักเทื่อคันเพิ่นโทรมาหันบ่มีหยังถามตายแต่เรื่องเงินเฮาบ่รับแล้วยังเอาเบอร์ใหม่โทรมาอีกอยู่
มื้อหลังเจ้าก็บอกเขาไปโลดแล้วบ่มีดอกว่าจั่งซี้
โอ้ยสุดแต่สิเว้านวลเอ้ยมื้อใหม่ก็โทรมาถามอีกคือเก่า
ห่วยคือสิมาโพดแท้เดี๋ยวนี้
ก็จังว่านี่แหล้ว
โอ้สร้างเป็นเนาะแทนที่บ่พ้อกันดนสิโทรมาเว้านัวหัวม่วนถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันเขาจั่งเอิ้นว่าหมู่กันซั้นตั่ว
แม่น
อันนี้ละจักมันหยังเว้ยโทรมาก็สิมาถามแต่แนวเดียวโอ้ยอย่าไปคบเด้ออ้ายหมู่จั่งซี้
อีหลี
เวียกบ่งานการบ่สร้างบ่แต่ละมื้อ
หาทวงแต่หนี้เฮาเว้ย
จอบแต่สิยืมเฮ้อ เขาโทรมาทวงเงิน
เออ
เอา เว้าอยู่นี่เจ้าไปยืมเขามาซั่นบ่เดี๋ยวนี้
แม่นยืมแต่โดนนั่นล่ะตั้งแต่ 2-3 เดือนคืนหลังพู้นจนเท่าซุมื้อนี่ยังโทรมาทวงอยู่เป็นไห้คัก
เจ้าหั่นนะ
เอา
โอ้ยก็เข้าใจว่าเขาโทรมายืมเงินบัดใดแท้เขาโทรมานำนี่จะแม่นสมผืนเพิ่นแน่
เอา
หนีก่อนดอกอย่าลืมไปเด้อมื้ออื่น เฮ็ดหยังจ้ะแม่
แม่ว่าจะเอาพัสดุมาส่งแหมเฮ็ดให้แม่แน่นี่
แม่นสิส่งอิหยังล่ะแม่
ปลาแห้งกับแจ่วบองสิส่งไปให้พี่น้องทางกาฬสินธุ์พู้นเด้เดี๋ยวนี้เห็นเขาจ่มว่าอยากซั่นดอกหว่ากับสบู่เยื่อไผ่ซิ่งหนิงนี่ละสองก้อนอยู่ในนั้น 0856471234 เอาเฮ็ดให้แม่แน่
ส่งไปกาฬสินธุ์ว่าติ
แม่น
แม่เอาบัตรประชาชนมาแหน่ซั้นเดี๋ยวหนูกรอกให้คราวหนึ่ง
เออเอาอดสว่าแน่ยังบ่เห็นห่วงอยู่
อันที่อยู่ผู้รับเดะซั้นแม่
เฮ้อสิใช้ที่อยู่นำบ่
ใช้อยู่จ้าบ่ซั้นสิส่งไปจั่งใดเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวให้แม่คิดก่อนเด้อที่อยู่ผู้รับว่าติ
แม่นจ้าจื่อได้อยู่บ่
ข้างกกบักไฮใหญ่ตีนบ้านเด้อ
โอ้ฮึ ข้างกกบักไฮใหญ่ตีนบ้าน
เออ
เอา ห่วยมันบ่แม่นแม่
เอาก็แม่นตัวเนาะกูจื่อได้อยู่เห็นว่าก็ได้อยู่นั่นตั้งแต่น้อยพุ่นแหม
ที่อยู่ผู้รับหั้นแหมหม้องที่เราสิส่งไปให้เขาหั้นนะบ้านเลขที่เท่าใดตำบลใดอำเภอใดจังหวัดใดซั้นเดะเดี๋ยวนี้คันว่าแม่นกกบักไฮใหญ่ข้างเรือนก็จักเรือนหลังใดอยู่ไสผู้ใดสิไปส่งถูกเนาะ
เอากูก็ถามเขาเบิ่งแล้วเด้ล่ะเขาก็อยู่หม้องเก่าหั่นตัว กะที่เฮียนมันมูลมั่งมันก็มีหม่องเดียวหั่นตัวข้างกันไปหั่นก็เฮียนไทยพี่น้องมึงใส่มันมีหม่องใดอีกซั่นมันจะบ่ถืกจังใดเดี๋ยวนี้
ว้าย